บ
นะครับผมชื่ออรรถพลเล็กสวนจากคาเฟ่ครับ
ไฟต์ที่เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่ใต้ครับ
สวนจากคาเฟ่ที่ใจก็อยู่ที่จังหวัด
อ่ากันตังครับ
<laughs> ก็อยู่ที่เดิมเราเนาะแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็เพื่อนๆพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สี่สิบสี่สี่สิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้มาเจอเวลไฟเนาะเคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
วันนั้นต่อยกันที่
ที่
ที่ไหนเจอได้ปะ
จำไม่ได้
อืม
ที่รังสิตครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ไปครับ
เคยแพ้เขามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
สิบหก มันเกินมันเกินสิบห้ามาเนาะ
เบียดเบียด
ตอนไปเบียดกันเขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอกันใหม่ วางเกมวางแผนให้ดี
รอดูบนเวทีครับ
อ่าตอนนั้นต่อยกันดูเวทกี่กิโล
ประมาณสามสิบสี่ได้
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ร้อยปอนด์ฮะ
สี่สิบ
สี่สิบเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไง
เกินอยู่
เกินอยู่นิดนึงก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงและล่าสุดต่อยใครไป
ครับ ต่อยกับยอดเพชรชออะไรครับ
ที่
อ่าตะวันนา
วันนั้นเป็นไง
ชนะ
ชนะวันนี้เลยมาเจอคู่ปรับเก่า
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ได้
มั่นใจเลยนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สามกิโลสี่
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ ประมาณ
สามสิบกว่า
คนจังหวัด
ใต้
เด็กใต้จังหวัดอะไร
จังหวัดตรังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยอ่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ